もしもし。
ราราราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมเองนะ
อ่ะ โอ
คิมปันหนึ่งสองหนึ่ง้สองวันนี้เราจะมา
ย อืมกรอบด้วย
แค่เราจะมาสอน
กรอบไหม
สร้าง
โอ้โหชอบไหมลูก
นั่นกัน
แม่หญิงซื้อมาให้กินเห็นไหมน่ะ
อันนั้นแหละ อันนั้นแหละที่ผมวงกลมไว้อะ โอเค
โอ้ย
ข้าวข้าวเบาๆลูก
จะเป็นไงอะไรกันนั้นก็ตามชมกันเลย
เอาไป
โอเคครับอย่างแรกก็คือคุณต้องเตรียมบล็อกบล็อกอะไรก็ได้อะตามใจทุกคนพวกคุณเลยแล้วทุก
กิน บาทน กิน
อืม
คนอะต้อง
เลยกิน
หาที่เหมาะๆสมมติ
กินเลยกินให้หมดเลยกินให้หมด
ผมจะสร้างตรงนี้
ครับครับ
ผมก็ ทำนะครับผม
อือหืออร่อยมาก
สมมตินะ สมมติผมจะสร้าง
กินให้หมด
หมดกินไม่ได้ยายเจ็บฟัน
ตรงนี้ เนี่ยข้างหลังอีกกำแพงนึงอ่ะ
ไม่แกะ
อันนี้จิ้มจิ้มเหรอ
ผมก็
อืม
อุดตรงนี้ไว้ก่อน
หนูก็กินให้หมดสิ
ถ้ามันมีแหล่งน้ำคุณก็อุดเอาไว้
อุปกรณ์ปรุงเหรอ
ถ้ามันมีภูเขาคุณก็ไม่ต้องทุบนะมันเสียเวลา
เอาหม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 า
แต่ถ้ามันมี
หมาอะไรกัน
หมาหมา
หมาอะไรกัน
ขมั่ง
อะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องอุด
น้
เพราะว่าเดี๋ยว
เอาหมาหมาหมา
ถ้าคุณเสร็จวิลเลจเจอร์ใช่ไหมมันก็ต้องตกน้ำแล้ว
ไม่
จะช่วย
ำจะกิน
เอา
ขึ้นมาไม่ได้แล้วมันจะเสี่ยง
น้ำ จะนั่งเหรอ
กินนั่ง
แล้ว
อ่ะก็บอกหมาหมาหมาเลย
อามา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนยากินพริกแป๊บนึง
ไม่สนใจ
ฮะ อือหือ
หมาหมา
โอเค ถ้าอุดตรงนี้เสร็จแล้วก็ดูละแวกก่อนว่า มันสร้างได้ไหม ถ้าสร้าง ถ้าสร้างได้คุณก็ ใส่สร้างไปเลย
อื้อหือ
ถ้าคุณอยากจะ
แม่จุดบ้านหนอ
ถ้าคุณมีอีกกำแพงนึงคุณก็ทำเหมือนผมได้ แต่ผมจะต่ออีกกำแพงนึงเลย
อื้อหืออร่อยมาก
พี่เปา
เผ็ดดิ
อันนี้กำแพงอันที่สองนะ
เอ๊ะ
เอาไหมเนี่ย
ไม่เอาไม่เอา
เอาเอาก็ไม่เอายายกินเอง
แล้วคุณต้อง
อยากกิน
ใส
สำลักเล่ย
ยายกินพริก
นี่
อื้อหือ
ประตูเหล็กด้วย แล้วก็ปุ่มกด
อะไรอะไรเปา
หือ
เอาต้มจิ้มนี่
ปุ่มกดนะ
ยายจงอร่อยเปล่าเขาถาม
จ้าจ้า
เอาน้ำจิ้มนี่
เอาซ่อมจิ้มสิ
จ้าจ้า
เอาน้ำจิ้มนี่
จ้าจ้าจ้า
ต้มจิ้มนี่
นี่นี่
ให้เงียบให้มากที่สุด
นี่ไอ้พริกเก
อืม
คุณจะยาวเท่าไหร่ก็ได้นะ แต่ผมจะยาว
นี่อย่า
นี่
แค่
อย่าอย่าอย่า
มัน นี่เพลเหรอ
เท่า
นั่นที่ปันอีกแล้ว
อะไรอะ
อืม
ต้องแก่เหรอ
เท่าตึก
อืมช็อกโกแลตครับผม
อืมไปกินผักก่อน
เอามา มามา
ในช็อกโกแลตช็อกโกแลต
อะไร อะไรครับ
ช็อกโกแลตตรงปันอะ
เรียกแสน
อืม
บันน่ะ
อันนี้ครับ โอเค แล้วก็เริ่มสร้างกันเลย เดี๋ยวผมจะตัดคลิปก่อนนะครับผม เพราะมันยาวเกิน เพราะมันยาวเกินไปเดี๋ยว มันดูไม่ไหว
อื ม
ให้เราไหม
อ่าถ้าคุณสร้างอย่างนี้เสร็จแล้ว ไม่ใช่ดิ คุณสร้างกี่ชั้นก็ได้ หนึ่ง สอง
จับจับ
สี่
จับมา
สามสี่ ห้า แต่ต้องสามขึ้นไปนะครับผมเพราะถ้าสอง
ไปดู เอาดูเถา
เออ สองขึ้นไปนะครับผม
นี่นี่เอาปืนเอาดาบเอาดาบด้วย
อะไร พี่พี่ทำพี่ทำคลิปอยู่ครับ
เอาดาบก่อน
พี่เอาพี่ทำคลิปอยู่
เจ้าดาบเจ้าดาบ
เอาแจบเอาแจบครับผม พอได้ยินเสียงน้องผมไหม ได้ยินใช่ไหม
เฮ้ย ออกมา
พอเป็นไรไหมนะ
อือหือเจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
อืม
เฮ้ย
ค่ะ
ไม่เจ็บ
อะไรนะโอเปอร์พูดมาอะไรนะ
โอ้
ผมมาลอง ผมมาแก้อะไร โอเค ถ้ามีรูอย่างนี้ก็ คุณจะไปตกแต่งอะไรก็ได้นะ แต่ผมจะอุดไว้
อืม
เออ คุณจะตกแต่งอะไรก็ได้นะครับผม เนี่ยเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเนี่ย เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเนี่ยทุกคน
ไม่
ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดอะไรเลยเนี่ย
ไม่ได้ ไม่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 ได้
หนูต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วค่อยมาเล่น
ผมเพิ่งกลับมาแล้วก็ทำคลิปเลย ขยันไหมล่ะ
เสีย
แล้วคุณจะสร้างบ้านอะไรก็ได้
เสียทำไม
บ้านไม่เหมือนผมก็ได้
เอา เอา
ผมจะสร้างบ้านอย่างนี้
เอาไง
อุ้มอะไรลูก
ไอ้ขึ้น มันไม่ขึ้นชาบูไง
หืม
สนุกมัน สนุก
แมงมุมสามารถเข้ามาได้นะฮะ
ไม่รู้เหรอ
อ๋อ ตรงนี้ผมก็สร้างก็ขายเล่น
สับ เฮ้ยเป็นมุมโค้งไปเหรอ มันกันนะ
อันนี้คุณจะทำเรือนจำก็ได้นะ
มัน มันกันนะ
คุณจะ อันตรงนี้คุณจะสร้างศูนย์ทดลองก็ได้ ก็คือที่ห้องขังซอมบี้อ่ะ ห้องขังอะไรก็ได้ แต่ผมจะสร้างเป็นที่พักของคน อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือ <coughs> กำแพงของคนชั้นต่ำ เชียร์นะทุกคน
ไม่มีกัน
ฮะ
ไม่มีคนชั้นต่ำไม่มีคนชั้นสูง
ไม่
อย่าแยกกันแบบนั้น
แล้วก็คุณจะทำบันไดตรงนี้ก็ได้แต่ผมก็จะทำเหมือนกัน บันไดข้ามไปอีกกำแพงหนึ่งก็ได้ คุณจะสร้างอะไรก็ได้คุณจะสร้างแบบ ห้องปิดมืดทึบอยู่ในถ้ำอะไรอย่างนั้นก็ได้ คุณจะสร้างแบบไม่มีประตูก็ได้ แต่ที่สำคัญก็ ห้ามขาดเลยก็คือทอส ใช่ ทุกคนพูดผมพูดไม่ผิดหรอก
ไป
ไฟนั่นเอง
เฮ้ยเฮ้ยโอเปอร์
ก็คือ ไฟนั่นเองทุกคน ทอส ดึกแล้ว ทอสก่อนอันแรกเลย
เลยแล้วไป
แล้วก็ต้อง
อืออืออือ โอเปอร์ โอ้ย
แม่เก็บด้วยนะ
โอเปอร์ โหลูก แล้วเล่นหมดแล้วหรือไงเนี่ย ฮะฮะ
ไม่ต้องไปสนใจครับ โอเค
นี่
คุณจะสร้างบ้านกี่หลังก็ได้ยี่สิบหลังเลยก็ยังได้
ไม่จัด
ผมจะสร้างบ้านแค่สี่หลังพอ
ทำจำ จำจัดกัน
เดี๋ยว
ได้ได้เลย
part หน้า เราค่อย มา
นะ
เราค่อยมา
ไม่ต้องละโป้งละ
นี่
โป้งละ
นั่นจะทำไม่ได้
เราค่อยมาทำไอ้นั่นกัน
จะทำไม่ได้
ค่อยมาสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งเดี๋ยวผมจะแอบไปสร้างบ้าน
ไม่บัน ชวน
เอาละครับ
จับทันไม่ได้อ่ะ จับทันไม่ได้ วิทำไม่ได้ ด้วย วิทำไม่ได้ด้วย มันวิบัน
อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
วิทำไม่ได้วิทำไม่ได้เลย
อะไรทำไม่ได้ครับ
จับทำไม่ได้เลยวิทำไม่ได้ อืม
อะไรครับ
ไม่ทำไม่ได้
คืออะไรมี่ทำไม่ได้
ตอนนี้คือ
ไม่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 
เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยมันอยู่นี่
ก็น้องผมเองนะครับ
จำไม่ได้ด้วย
อันนี้ก็คือบันไดของ
โอ้
คนชั้นน้อยแล้วก็คนชั้นสูง
นี่ไงนี่นี่
นั่นไง
ทิ้งไหม
มีคนชั้น เออ ต้องสร้างปิดตรงนี้ เดี๋ยวเผื่อวิลเลจเจอร์มัน สร้างกำแพงเสร็จแล้ว
ลูกลูกกัน โอ้ ไปจดไม่หมด โอ้ย
เดี๋ยวเจอน่าจะ ฉลาดนะ เขายังทำไอ้นั่นได้เลย วิลเลจเจอร์ถ้า คุณจะมา
ไม่เดินแล้ว
ถ้าจะมาตรงนี้ก็ต้องรอต้องระวังรางรถไฟด้วย
แป๊บนึง
วิลเลจเจอร์ก็จะ มาลงตรงนี้
มันไม่มีอะไรกันหน่อย
แล้วก็คือทำมัน ไป เอ็น ต้องต้องทำบันไดตรงนี้ให้มันรวดเร็วนะครับผม
แม่ออกไปบ้าน แม่ออกบ้าน
เฮ้ย เฮ้ย Mister Spider เข้ามาได้ไง มันจะเข้ามาในอาเขตของ ผมไม่ได้ผมต้องฆ่ามันทิ้ง อยู่ไหนวะ สาวน้อย มานี่นะ มา
นี่แน่
ผมต้องระวัง monster แมงมุมละ
ยังไม่แรงนะ
โอเคสำ สำหรับ part นี้ก็
อืมอืม
สำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าหากผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ <coughs> กด subscribe แล้วก็กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ เจอกันนะสกายรู